คาถาป้องกันตัว ผมได้ไปหาศาสตราจารย์เฮแคทเขาได้ให้การบ้านมา นั่นก็คือการฝึกกับหุ่นไม้ การซ้อมการประลองกับนักเรียนคนอื่น ผมได้รีบวิ่งไปที่หอนาฬิกา ผมได้เจอเข้ากับ ลูแคนเบเทนบี
That's all I need to know. I coordinate duels for Crossed Wands. Show up.
เขาเป็นคนที่จัดการ การประลองของหอนาฬิกานี้
I match you with other duelists,
ไอหมอนี่ นี่มันเหมือนเด็กปีหนึ่ง
and whoever is still standing in the end.
ชะมัด เลยการประลองลับอย่างนั้นเหรอ ฟังดูเหมือน Fight Club เลยแฮะ แต่ช่างมันเถอะ ผมได้เข้าประลองแบบคู่กับนักเรียนคนอื่น
We'll make you regret signing up.
แล้วทำไมคู่ของผมถึงเป็นเซบาสเตียนเนี่ย เราได้ตบเด็กพวกนั้นอย่างง่ายดาย แน่นอนผมที่ปราบโทรมาแล้ว แค่พวกเด็กฟันน้ำนมแค่นี้สบายมากสำหรับผม เราได้เริ่มการประลองครั้งที่ 2 ทันที
Ready to get thrashed?
รอบนี้ไม่ใช่แค่เด็กฟันน้ำนม 2 คน แต่เป็น 3 คน 3 ต่อ 2 อย่างนั้นเหรอ เนี่ยนะการประลอง ผมได้เรียนรู้การทำลายเกราะเวทมนต์ และเอาชนะมาได้ ผมได้แวะฝึกคอมโบกับหุ่นเวทนิดหน่อยก่อนที่จะไปหาศาสตราจารย์ หลังจากการประลองอันดูเดือดเผ็ดมันแล้ว ผมได้ไปส่งการบ้านของศาสตราจารย์เฮแคท
And keep your wand steady.
เธอได้สอนคาถา Incendio มันคือคาถาโจมตีที่เสกไฟไปด้านหน้า มีระยะค่อนข้างสั้น แต่ผมชอบมากเลย เพราะมันเป็นเหมือนคาถาเพลิงของซาสึเกะเลยผมได้ลองใช้กับหุ่นไม้
Getting it. Keep at it.
เอ้ยเป็นเวทที่เท่จริงๆเลย ผมได้กลับไปหาศาสตราจารย์ฟิก เราคุยกันว่าจะแอบเข้าไปในห้องสมุดที่เป็นเขตห่วงห้ามด้วยกัน แต่ทันใดนั้นศาสตราจารย์แบล็กเนี่ยที่เป็นครูใหญ่ได้เข้ามาในห้องพอดี
My office, 5 minutes.
เขามีเรื่องที่จะคุยกับศาสตราจารย์ฟิก เหมือนศาสตราจารย์ฟิกของเราเนี่ยจะงานเข้าซะแล้ว เหมือนว่างานนี้ผมจะต้องลุยเดี่ยว
Longer.